รายงาน เรื่อง เงินเฟ้อ เงินฝืด การว่างงาน และการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมหภาค หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 เงินเฟ้อ เงินฝืด การว่างงาน และการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมหภาค สาระสำคัญ ปัญหาทางเศรษฐกิจมหภาคสามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อระบบเศรษฐกิจขาดเสถียรภาพ ซึ่งจะส่งผลต่อความมั่นคงและการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เมื่อระบบเศรษฐกิจมีความผันผวน จะส่งผลต่อระดับราคาสินค้าและบริการ เงินเฟ้อ เงินเฟ้อหมายถึง ภาวะที่ระดับราคาสินค้าโดยทั่วๆไปเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง หากสินค้ามีระดับราคาสินค้าสูง ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ก็ยังไม่ถือว่าเกิดเงินเฟ้อ
เครื่องมือที่ใช้วัดการเปลี่ยนแปลงของราคา คือ ดัชนีราคา ซึ่งนิยมวัดในรูปดัชนีราคาผู้บริโภคและดัชนีราคาขายส่ง ดัชนีราคา คือ เครื่องวัดราคาเฉลี่ยของสินค้าและบริการจำนวนหนึ่งหรือตะกร้าหนึ่งของปีใดปีหนึ่ง เปรียบเทียบกับราคาเฉลี่ยของสินค้าและบริการจำนวนหนึ่งหรือตะกร้าเดียวกันในปีที่อ้างอิง หรือที่เรียกว่าปีฐาน สาเหตุของการเกิดเงินเฟ้อที่สำคัญมีสองประการ 1. สาเหตุที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ ได้แก่ การที่อุปสงค์มวลรวมสำหรับสินค้าและบริการมีมากกว่าอุปทานมวลรวมของสินค้าและบริการ เงินเฟ้อที่มีสาเหตุมาจากด้านอุปสงค์สำหรับสินค้าบางครั้งเรียกว่า เงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดึงของอุปสงค์ 2. สาเหตุที่เกิดจากแรงผลักดันทางด้านอุปทาน ได้แก่ การที่อุปทานมวลรวมสำหรับสินค้าและบริการลดลง เนื่องจากแรงงานเรียกร้องเอาค่าแรงสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น ผู้ผลิตจะลดปริมาณการผลิตลง หรือผู้ผลิตต้องการกำไรสูงขึ้น จึงบวกกำไรเข้าไว้เป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนการผลิต ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น และผู้ผลิตจะลดปริมาณการผลิตลง เงินเฟ้อที่มีสาเหตุมาจากด้านอุปทานบางครั้งเรียกว่า เงินเฟ้อจากแรงดันของต้นทุน ประเภทของเงินเฟ้อ 1. เงินเฟ้ออย่างอ่อน เป็นภาวะที่ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปค่อยๆสูงขึ้น ประมาณร้อยละ 1-5 ต่อปี เงินเฟ้อในระดับนี้ ถือว่าเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ 2. เงินเฟ้ออย่างปานกลาง เป็นภาวะที่ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปสูงขึ้น ประมาณร้อยละ 6-20 ต่อปี เงินเฟ้อในระดับนี้ จะทำให้ประชาชนเดือดร้อน ผู้บริโภคจะไม่เชื่อมั่นในภาวะเศรษฐกิจ ทำให้เกิดการกักตุนของสินค้า แรงงานเรียกร้องขอขึ้นค่าจ้าง โดยนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงในที่สุด 3. เงินเฟ้ออย่างรุนแรง เป็นภาวะที่ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมาก อาจเกินกว่าร้อยละ 20 ต่อปี หรือมากกว่าถึง 100% ก็ได้ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในภาวะสงคราม ผลกระทบของเงินเฟ้อ 1. อำนาจซื้อของเงินลดลง เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อ ราคาสินค้าสูงขึ้น อำนาจซื้อของเงินจะลดลง 2. การกระจายรายได้เหลื่อมล้ำ เมื่อเกิดเงินเฟ้อขึ้น ประชาชนที่ไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้า จะทำให้บุคคลบางกลุ่มได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ 3. อัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินสูงขึ้น เมื่อเกิดเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินจะสูง เพราะผู้ออมต้องปกป้องตนเอง ไม่ให้ได้รับความเสียหายจากการสูญเสียอำนาจซื้อของเงิน 4. ผลที่มีต่อการคลังของรัฐบาล เมื่อเกิดเงินเฟ้อ รายได้ที่เป็นตัวเงินของประชาชนทั่วๆไปสูงขึ้น การใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการมีมากขึ้น รัฐบาลจัดเก็บภาษีรายได้และภาษีมูลค่าเพิ่ม ตลอดจนภาษีอื่นๆได้มากขึ้น 5. ผลที่มีต่อดุลการชำระเงินของประเทศ ถ้าหากเกิดเงินเฟ้อขึ้นในประเทศใดประเทศหนึ่ง โดยที่ระดับราคาสินค้าในประเทศอื่นๆ ค่อนข้างคงที่หรือเพิ่มขึ้นน้อยกว่า จะมีผลทำให้ระดับราคาสินค้าในประเทศนั้นโดยเปรียบเทียบแล้วสูงกว่าระดับราคาสินค้าในประเทศอื่นๆ ทำให้การส่งออกของประเทศนั้นมีน้อยลง และมีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้น 6. ผลที่มีต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อ จะทำให้ธุรกิจต่างๆ เกิดความไม่แน่ใจต่อสถานะเศรษฐกิจของประเทศ เพราะเงินเฟ้อไม่ได้เกิดขึ้นในอัตราที่สม่ำเสมอ หน่วยธุรกิจจะเกิดความลังเลใจที่จะลงทุน
การแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ 1 โดยมีสาเหตุมาจากอุปสงค์มวลรวมเพิ่มขึ้น รัฐบาลหรือธนาคารกลางอาจแก้ไขได้ดังนี้ นโยบายการเงินธนาคารกลางสามารถลดอุปสงค์มวลรวมได้โดยใช้วิธี นโยบายการเงินแบบเข้มงวด โดยการลดปริมาณเงินที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เพื่อให้สภาพคล่องในตลาดลดลง นโยบายการคลัง รัฐบาลลดอุปสงค์มวลรวมโดยใช้นโยบายการคลังแบบหดตัว กล่าวคือ รัฐบาลพยายามลดรายจ่ายหรือเพิ่มรายได้ของรัฐบาล หรือจัดทำงบประมาณรายจ่ายแบบเกินดุลหรือลดการขาดดุลของงบประมาณ ทางด้านรายจ่าย รัฐบาลควรหาทางลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ลดรายจ่ายของการลงทุนในบางโครงการ ในความเป็นจริง การลดรายจ่ายเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะมีรายจ่ายหลายประเภทที่ไม่สามารถลดลงได้ ทางด้านรายได้ รัฐบาลหาทางลดการใช้จ่ายของประชาชนโดยการเพิ่มภาษี การเพิ่มอัตราภาษีเงินได้จะส่งผลให้รายได้สุทธิส่วนบุคคลลดลง จะทำให้เกิดการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคลดลง ส่วนการเพิ่มภาษีมูลค่า เพิ่ม จะทำให้สินค้ามีราคาสูง ประชาชนจะซื้อสินค้าลดลง เงินเฟ้อที่เกิดจากแรงดันของต้นทุน 1. การใช้มาตรการควบคุมสินค้าโดยตรง เพื่อไม่ให้ราคาสินค้าและการบริการภายในประเทศมีราคาสูงมากเกินไป 2. หากต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเนื่องจากการขาดแคลนวัตถุดิบภายในประเทศ สนับสนุนให้มีการนำเข้าวัตถุดิบหรือปัจจัยการผลิตที่มีต้นทุนไม่สูง 3. การเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเพื่อเพิ่มให้อุปทานมวลรวมหรือผลผลิตมวลรวมของประเทศมากขึ้น เพื่อเพียงพอกับความต้องการ 4. การคิดค้นวิธีการใช้วัตถุดิบหรือปัจจัยการผลิตอื่นที่มีต้นทุนต่ำกว่าหรือมีปริมาณมาทดแทนวัตถุดิบหรือปัจจัยการผลิตที่มีต้นทุนสูงกว่าหรือขาดแคลนกว่า เพื่อเป็นการลดทุนการผลิต เงินฝืด เงินฝืดคือภาวะระดับราคาสินค้าและการบริการโดยทั่ว ๆ ไปลดลงเรื่อย ๆ และต่อเนื่อง ผลของภาวะเงินฝืดจะตรงข้ามกับภาวะเงินเฟ้อ
สาเหตุที่ทำให้เกิดเงินฝืดคือ ความต้องการซื้อสินค้าและบริการมีน้อยกว่าปริมาณสินค้าและบริการผลิตได้ หรืออุปสงค์มวลรวมน้อยกว่าอุปทานมวลรวม ซึ่งทำให้เกิดอุปทานส่วนเกิน หรือสินค้าขายไม่ออก นอกจากนี้ยังส่งผลให้ธุรกิจลดปริมาณการผลิตลง เกิดปัญหาการว่างงาน และทำให้รายได้ประชาชาติลดลงในที่สุด ผลของภาวะเงินฝืด มีผลกระทบต่อประชาชนแต่ละอาชีพดังนี้ 1. เกษตรกร ในภาวะเงินฝืด ราคาสินค้าเกษตรกรรมจะลดลงอย่างรวดเร็วกว่าสินค้าอย่างอื่น เกษตรกรจึงอยู่ในฐานะเสียเปรียบ 2. พ่อค้าและนักธุรกิจ ในภาวะเงินฝืดที่เกิดจากประชาชนมีอำนาจซื้อต่ำลง จนสินค้าที่ผลิตได้ขายไม่ออก จนต้องลดราคาสินค้าให้ต่ำลง แต่ผู้ผลิตไม่สามารถลดต้นทุนการผลิตให้ต่ำลงได้ พ่อค้าและนักธุรกิจจึงเป็นผู้เสียเปรียบ 3. ผู้มีรายได้ประจำ เมื่อราคาสินค้าโดยทั่วๆไปลดต่ำลง อำนาจซื้อของประชาชนจะสูงขึ้น ผู้มีรายได้ประจำ 4. ลูกหนี้และเจ้าหนี้ เมื่อราคาสินค้าโดยทั่วไปลดต่ำลง และอำนาจซื้อของประชาชนสูงขึ้น นั้นลูกหนี้จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบและเจ้าหนี้จะเป็นฝ่ายได้เปรียบ 5. รัฐบาล ในภาวะเงินฝืด รัฐบาลอาจเก็บภาษีเพื่อพัฒนาประเทศได้น้อยลง แต่รัฐบาลอาจต้องจ่ายเงินงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาการว่างงานมากขึ้น การแก้ไขภาวะเงินฝืด 1. การใช้มาตรการของนโยบายการเงิน ธนาคารกลางสามารถเพิ่มอุปสงค์มวลรวมได้โดยการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย โดยการเพิ่มปริมาณเงินที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้มากขึ้น เพื่อให้สภาพคล่องในตลาดมากเพิ่มขึ้น ธนาคารกลางสามารถใช้มาตรการต่างๆในการเพิ่มปริมาณเงิน 2. การใช้มาตรการของนโยบายการคลัง รัฐบาลสามารถแก้ปัญหาเงินเฟ้อด้วยการเพิ่มอุปสงค์มวลรวมโดยการใช้นโยบายการคลังแบบผ่อนคลาย กล่าวคือรัฐบาลสามารถเพิ่มรายจ่าย หรือลดรายได้ของรัฐบาลลง หรือจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลทางด้านรายจ่าย รัฐบาลควรเพิ่มรายจ่ายของรัฐบาลจะส่งผลให้อุปสงค์มวลรวมเพิ่มขึ้นได้ทันที หรือรัฐบาลอาจเพิ่มการใช้จ่ายของประชาชนได้โดยการลดภาษี การว่างงาน หมายถึง การที่บุคคลซึ่งอยู่ในวัยทำงานหรือมีอายุ 15 ปีขึ้นไป มีความสามารถที่จะทำงานและต้องการทำงาน แต่ไม่ได้รับการว่าจ้างให้ทำงาน หรือรอฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ หรือรองานใหม่ หรือไม่สามารถหางานที่เหมาะสมกับตนเองได้ เป็นต้น
ประเภทของการว่างงาน 1. การว่างงานเนื่องจากวัฏจักรเศรษฐกิจ การว่างงานประเภทนี้เกิดขึ้นเนื่องจากอุปสงค์มวลรวมมีไม่เพียงพอที่จะก่อให้เกิดงานจำนวนมากพอที่จะจ้างแรงงานทั้งหมด 2. การว่างงานชั่วคราว เกิดขึ้นเนื่องจากการที่คนงานไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตลาดแรงงานเพียงพอ ทั้งๆ ที่มีตำแหน่งงานว่างในตลาดแรงงาน แต่คนงานซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะสมและมีความต้องการทำงานกลับหางานทำไม่ได้ ณ ค่าจ้างที่เป็นอยู่ 3. การว่างงานตามฤดูกาล การว่างงานประเภทนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการผลิตสินค้าบางชนิดต้องทำการผลิตเป็นฤดูกาล เนื่องจากการผลิตสินค้าดังกล่าวถูกกำหนดอิทธิพลของสภาพภูมิอากาศ 4. การว่างงานเนื่องจากโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจ การว่างงานประเภทนี้เกิดขึ้นจากหลาย ๆ ปัจจัย เช่น การเปลี่ยนแปลงในรสนิยมของผู้บริโภค การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีการผลิต การเพิ่มขึ้นของประชากร เป็นต้น 5. การว่างงานแอบแฝง ส่วนมากเกิดขึ้นในประเทศที่มีประชากรหนาแน่น หรือในระบบของการผลิตทางการเกษตร ซึ่งมีคนงานมากเกินความจำเป็น โดยปกติจะไม่แสดงออกให้เห็นว่ามีการว่างงาน แต่จะดูเสมือนว่าทุกคนมีงาน ว่างงาน 1. การกระจายรายได้เหลื่อมล้ำ เมื่อมีการว่างงานเกิดขึ้น ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน บุคคลที่ไม่มีทักษะ หรือไม่มีความชำนาญพิเศษ ซึ่งมักจะถูกปลดจากงานก่อนบุคคลที่มีความรู้หรือมีทักษะ บุคคลที่เป็นแรงงานรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งต้องปิดโรงงานหรือกิจการเป็นต้น 2. การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรแรงงาน เมื่อเกิดการว่างงานทำให้ประเทศไม่สามารถใช้ทรัพยากรแรงงานที่ประเทศมีอยู่ ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ และเมื่อได้คำนึงถึงการที่ว่าบุคคลได้เจริญเติบโต จนมีอายุอยู่ในวัยทำงาน มีสุขภาพดีและมีความสามารถที่จะทำงานได้ ทั้งเอกชนและรัฐบาล จะต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างมากในการให้การศึกษาและฝึกอบรมต่างๆ 3. การก่อให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆ เมื่อบุคคลว่างงานไม่มีรายได้ จะต้องดิ้นรนหาเงินมาใช้จ่าย ด้วยวิธีการต่างๆ อาจไม่ถูกต้องตามกฎหมาย 4. ฐานะการคลังของรัฐบาลเลวลง เมื่อรายได้ที่แท้จริงของประเทศลดลง เพราะคนว่างงานมากขึ้น รัฐบาลจะเก็บภาษีเงินได้ได้ลดลง ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือภาษีเงินได้นิติบุคคล ในภาวะที่มีคนว่างงานมาก การใช้จ่ายเพื่อการบริโภคจะลดลง ทำให้รัฐบาลจัดเก็บภาษีชนิดอื่นๆ ได้ลดลงเช่นกัน 5. การสั่นคลอนในเสถียรภาพของรัฐบาล การที่ประชาชนว่างงานมาก แต่ถ้ารัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาการว่างงานได้ จะเกิดปัญหาต่างๆ ทางสังคมที่รุนแรง จะทำให้ประชาชนไม่พอใจการบริหารประเทศของรัฐบาล อาจจะทำให้มีการประท้วงรัฐบาล เรียกร้องให้รัฐบาลลาออก จนถึงขั้นขับไล่รัฐบาล ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลก็ได้ 6. การบริโภคและการลงทุนลดลง เมื่ออัตราการว่างงานสูงขึ้น รายได้ของแรงงานลดลง ทำให้คนที่ว่างงานเหล่านั้นต้องลดรายจ่ายในการบริโภค และความสามารถในการออมก็ลดลง เมื่อรายจ่ายในการบริโภคลดลง ก็จะมีผลทำให้ปริมาณสินค้าที่ขายไม่ออกมีมากขึ้น ผู้ผลิตต้องผลิตลดลง ลดการลงทุนและการจ้างงานลง ทำให้การว่างงานรุนแรงมากขึ้น อุปสงค์มวลรวมจึงลดลงไปอีก ทำให้ภาวะเศรษฐกิจซบเซาหนักขึ้น
การแก้ปัญหาการว่างงาน 1 แนวทางการแก้ปัญหาการว่างงานในระยะสั้น 1.1 การแก้ปัญหาการว่างงานโดยใช้นโยบายการเงิน การแก้ปัญหาการว่างงานโดยใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัว เพื่อเพิ่มอุปสงค์มวลรวมธนาคารกลางจะเพิ่มปริมาณเงิน ลดอัตราดอกเบี้ยให้แก่ธนาคารพาณิชย์ บริษัทเงินทุน เป็นต้น 1.2 การแก้ปัญหาการว่างงานโดยใช้นโยบายการคลัง รัฐบาลสามารถใช้นโยบายการคลังการว่างงาน หมายถึง การเพิ่มการใช้จ่ายและการลดเก็บภาษีรัฐบาล การดำเนินนโยบายงบประมาณแบบขาดดุล การกู้เงินมาใช้จ่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทางด้านการใช้จ่ายของรัฐบาล รัฐบาลควรเพิ่มการใช้จ่ายที่ทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น ทำโดยการเพิ่มการใช้จ่ายในด้านการก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภค และเพิ่มรายจ่ายประเภทเงินโอน การสร้างสิ่งสาธารณูปโภค ทางด้านรายได้ การที่รัฐบาลลดการจัดเก็บภาษี อาทิ การลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จะส่งผลให้ประชาชนมีรายได้สุทธิส่วนบุคคลมากขึ้น ประชาชนมีเงินจับจ่ายใช้สอยเพื่อการบริโภคเพิ่มขึ้น ทำให้มีความต้องการในการซื้อสินค้าและบริการมากขึ้น